เพื่อนคนไหนนะครับประกอบอาชีพอิสระนะครับ แล้วกำลังมองหาวิธีเสียภาษีที่ถูกต้องนะครับ ผมแนะนำเล่มนี้เลยจ้า เล่มนี้เลยครับ เปลี่ยนภาษีเป็นเงินล้าน CEO มือใหม่ก็ทำได้นะครับ เล่มนี้ระดับตำนานเลยนะครับ ขายดีมากนะครับมาดูครับถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับ มีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมจะพรีวิวให้ดูสั้นๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ เก็บไว้อ่านนะครับ บ้านละ 1 เล่มเนาะเช่นนี่ครับฟรีแลนซ์นะครับเขาบอกว่าต้องแยกนะครับให้ได้ก่อนว่าฟรีแลนซ์ของเรานะครับ เป็นเงินได้นะครับ ระหว่าง 40 วงเล็บ 2 หรือ 40 วงเล็บ 8 นะครับ เพื่อนๆต้องแยกงานให้ออกก่อนนะครับ เช่นเนาะยกตัวอย่างนะครับ แหล่งอันนี้คือแหล่งเงินได้นะ มีตารางบอกนะครับ รับทำงานหรือนะครับรับจ้างทำนะครับ พึงประเมินนะครับก็จะเป็น 40 วงเล็บ 2 นะครับ การหักค่าใช้จ่ายนะครับ จะหักเหมานะครับ 50% นะครับ สูงสุดไม่เกิน 100,000 หากมีเงินได้ประเภท 1 และ 2 ให้นำมารวมกันแต่หักได้ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ เพราะว่าวงเล็บ 2 กับวงเล็บ 8 เนี่ยเขาจะมีการหักค่าใช้จ่ายที่ต่างกันนั่นเองนะครับ มีเรื่องของเอกสารที่ต้องเก็บนะครับ ก็คือวางแผนตั้งแต่ตอนนี้เลยเพื่อนๆนะ เก็บเอกสารนะครับ ทุกครั้งที่นะครับทำงานนะครับประมาณนี้เสียแบบไหนนะครับนี่ถ้าภาษีที่คำนวณได้มากกว่าภาษีที่ถูกหักนะที่จ่ายทั้งปีนะครับ ต้องจ่ายภาษีเพิ่ม ถ้าหักภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายทั้งปีมากกว่าภาษีที่คำนวณได้ให้ขอคืนภาษีนะครับ มันจะมี 2 แบบนะประมาณนี้ครับ เป็นน้ำจิ้มออเดอร์นะครับ ในตะกร้าครับผม